มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เหี่ยซ่าเหี่ยซ่ายเลยอุปกรณ์ ทันพอดีพี่น้อง หางเพิ่นบ่ได้กุดดอก ผมดึงขาดว่างั้น จักหายไปไสบุนี่ โอ้ ว่ามันกบยุกยักยุกยักอยู่ รุ่นนี้สบายมากเลย กินกบสบายเลยครับผม แฮงปราบแฮงมาตัวนี้มัน เสียงกบมันล่อเนาะ มันล่องูมา มันได้ยินแต่ไกลอยู่แล้วนะครับผม โอ้ ก็ต้องเบิ่งแยงกันต่อไปล่ะครับผม แต่ว่าตัวนี้เกือบส่ำตัวเมื่อวาน ตัวเมื่อวานใหญ่กว่านี้ ในรุ่นนี้ก็สบาย กินกบสบายครับผม โอ้ ได้เมื่อยแต่เช้าเลย ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ปราบให้แล้วหนึ่งเด้อ ลูกๆ เอ้ย